มาใส่นะครับยกเว้นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
ที่เราได้วางไว้ตามมติที่ประชุม ที่กำหนดต่อไปปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็คณะสมาชิกสภาองค์การวันนี้ ต้องขอบคุณครับที่ได้ให้เกียรติ ชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้ ต้อนรับท่าน
องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศนะครับ ได้มาร่วมประชุมสมาคม
ผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ ไม่ใช่แต่อุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับ แม้กระทั่งแผ่นดินไหวเมื่อเย็นนี้นะครับ ซึ่ง
กกต.ก็รับรองเมื่อวันที่ 13 มีนาคม แล้วก็วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาที่มีการประชุมที่จังหวัดปัตตานี
ภาษีตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ในการดำเนินการตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้มีการเปิด
ปัญหาค่อนข้างจะน้อยที่สุด ครับโดยที่เรามีการจัดเก็บมาตั้งแต่ปี 2542 เริ่มออกข้อบัญญัติตอนนั้น
เจตนารมณ์คือผู้ประกอบการจะต้องจ่ายแล้วเนี่ยถ้าครอบคลุมทุกประเภทก็ถือว่าจ่ายเก็บที่หัวจ่ายก็จบ ก็เหมือนกันถ้าเข้าใจในทางปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกันอย่างนี้นะครับประเด็นของสุราษฎร์
ที่ปัตตานีเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ได้มอบหมายให้ อบจ.สตูล
พัทลุงทำไมไม่ทำประเด็นนี้ครับดังนั้นที่เราพูดกันที่ ปัตตานีก็คือว่า
เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ผ่าน สภาจังหวัด แล้วก็ทางจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดก็